อดีตแม่ชีกิ๊กมยุริญตอบแล้วทำบุญให้คนตายจะรู้ได้ไงว่าเขาได้บุญ มีด้วยนะคะที่ทำแล้วบุญไม่ถึง เรื่องราวจะเป็นยังไงข่าวสด WrapUp จะเล่าให้ฟังค่ะ เป็นเวลานานกว่า เก้า เดือนนะคะ ที่กิ๊กมยุริญได้หันหลังให้กับวงการบันเทิง แล้วก็หันไปศึกษาพระธรรมแล้วก็เข้าบวชที่พม่าค่ะ แต่ล่าสุดกิ๊กได้ลาสิกขาออกมาก่อนกำหนด แล้วก็กลับมาทำงานในวงการบันเทิงอีกครั้งหนึ่ง แต่ในใจของคุณกิ๊กนะคะ ก็ยังคงฝักใฝ่ในเรื่องของพระธรรม แล้วก็พร้อมตอบข้อสงสัยเรื่องธรรมะให้กับทุกคนได้ทราบค่ะ โดยคุณกิ๊กมยุริญนะคะ ได้ตอบคำถามที่มีคนถามมาว่า ถ้าหากเราทำบุญแล้วคนตายจะได้รับบุญจากญาติยังไง ซึ่งคุณกิ๊กก็บอกไปว่า หากญาติที่เสียชีวิตไปแล้วรับรู้การทำบุญนั้น หรือสามารถอนุโมทนาบุญนั้นด้วยตัวของเขาเองได้ เขาจะได้รับบุญนั้นอย่างแน่นอน แต่ถ้าหากเขาไม่รับรู้เขาจะไม่ได้รับบุญนั้น เดี๋ยวเราไปฟังอดีตแม่ชีกิ๊กมยุริญกันค่ะ
เพื่อนๆหลายคนนะคะมีข้อสงสัยว่าเอ๊ะการที่เราทำบุญอุทิศส่วนกุศลให้กับญาติผู้ล่วงลับของเราไปแล้ว บุญนั้นจะสำเร็จแก่ญาติอันเป็นที่รักของเราหรือไม่คำตอบก็คือว่าหากญาติอันเป็นที่รักของเราที่เสียชีวิตไปแล้ว เขารับรู้การทำบุญนั้น และสามารถอนุโมทนาบุญนั้นด้วยตัวของเขาเอง เขาจะได้รับบุญนั้นอย่างแน่นอน แต่หากเขาไม่รับรู้ เขาก็จะไม่ได้รับบุญนั้นค่ะ ยกตัวอย่างเช่น เปรตบางจำพวกก็สามารถรับบุญที่อุทิศส่วนกุศลจากญาติพี่น้องได้ หรือบางคนนะคะตายปุ๊บไปเกิดเป็นมนุษย์ทันที หรือไปเกิดเป็นสัตว์เดรัจฉานทันที หรือไปเกิดอยู่ในภพภูมิที่อาจจะสูงเกินไป หรือบางคนก็ลงนรกไปเกิดในภพภูมิที่ต่ำมากๆ บุคคลที่ไม่สามารถจะรับรู้บุญที่ญาติพี่น้องของตัวเอง อุทิศให้และอนุโมทนาบุญด้วยใจของเขา อันนี้หมายความว่าบุคคลเหล่านั้นก็ไม่สามารถจะได้รับบุญจากเราค่ะ แต่ประเด็นที่สำคัญสุดๆก็คือว่าเราไม่สามารถรู้ได้หรอกว่าญาติอันเป็นที่รักของเราจะได้รับบุญจากเราหรือไม่ แต่คนที่ได้รับบุญแน่ๆก็คือบุคคลที่ทำบุญนั้น และอุทิศส่วนกุศลให้กับญาติ บุคคลนั้นแหละค่ะ ได้รับบุญอย่างแน่นอนค่ะ
โดยคุณกิ๊กมยุริญได้บอกว่าเปรตบางจำพวกสามารถรับบุญที่อุทิศส่วนกุศลจากญาติพี่น้องได้ แต่หากบางคนที่ตายไปแล้ว ไปเกิดเป็นมนุษย์ทันที ไปเกิดเป็นสัตว์เดรัจฉานทันที หรือไปเกิดในภพภูมิที่สูงเกินไป หรือตกนรกไปเกิดในภพภูมิที่ต่ำมากๆ แบบนี้จะไม่สามารถรับบุญที่ญาติพี่น้องอุทิศส่วนกุศลไปให้ แล้วเขาก็ไม่สามารถรับบุญจากเราได้ด้วยค่ะแต่ประเด็นที่สำคัญคือเราไม่มีทางรู้ได้เลยว่าญาติอันเป็นที่รักของเราจะได้รับบุญที่เราทำไหม แล้วบุญที่ทำไปจะถึงคนตายหรือไม่ แต่คนที่ได้รับบุญอย่างแน่นอน คือบุคคลที่ทำบุญนั้น และอุทิศส่วนกุศลให้ญาติ คนคนนั้นจะได้รับบุญอย่างแน่นอน เรียกง่ายๆได้ว่าการทำบุญอุทิศส่วนกุศลบุญอาจจะถึงหรือไม่ถึงคนตายก็ได้ แต่คนที่ได้รับบุญอย่างแน่นอนก็คือคนที่ทำบุญนั่นเองค่ะ ถ้าอย่างนั้นนะคะก็อย่าลืมหมั่นไปทำบุญเข้าวัดทำทานกันบ่อยๆนะคะ อย่างน้อยก็ดีต่อใจตัวเอง ไม่ว่าบุญจะถึงญาติของเราหรือไม่ก็ตามค่ะ
ข่าวสดสื่อออนไลน์คุณภาพที่มีผู้ติดตามทางโซเชียลมากที่สุดในประเทศไทยกว่า ยี่สิบ ล้าน followers อย่าลืมติดตามคลิปดี ๆ สาระความบันเทิง ข่าวด่วนแบบฉับไวกับข่าวสดออนไลน์ได้ทุกช่องทางนะคะ